กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Ark Survival Evolved กับนาย MAOMAEW GAMER โอเคครับผมตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้แบบไปตกหลุมมิตินะ แล้วก็ข้ามมายัง map Ragnarok แห่งนี้ <laughs> อันนี้ก็พูดไปนะครับผมสาเหตุหลักๆก็คือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่อง mod นะ อ่าผมมีปัญหาเรื่อง mod <laughs> ดูหน้าด้วย ก็คือผมมีปัญหาเรื่อง mod mod ไม่เกิดนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้าย map นะ ข้อดีก็คือ map นี้เนี่ยภูมิประเทศเนี่ยมีทั้งทะเลทรายนะแบบมีครบทุกมิติเลย แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ mod เนี่ยสามารถเกิดได้ทั่วถึง แล้วผมก็ได้ลองไปทัวร์มาแล้วนะ ก็คือว่าเนี่ยดูดิ ดูแผนที่ทุกคน คือไปทัวร์มาหมดแล้วนะทุกคนในแผนที่เนี่ย เพราะว่าเพื่อที่จะได้ดูว่า mod เนี่ยมันเกิดครบหรือเปล่าไดโนเสาร์เนี่ยตัวไหนมันเกิดบ้างไหมโอเคสำหรับ mod นี้ก็มีไดโนเสาร์ที่ map ที่แล้วมันไม่เกิดอยู่นะ ก็เป็นพวกแรดอะไรพวกนี้หมาป่านะ มีแม้กระทั่งโดโด มีไวเวิร์น มีกิฟฟินนะทุกคน ก็ถือว่าดีนะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายมิติมายัง map Ragnarok แห่งนี้นะ โอเค <laughs> แล้วก็จะเริ่มฟาร์มกันใหม่นะ อี พี ที่แล้วผมก็ได้ฟาร์มไปนิดนึง ก็ถือว่ามาเริ่มต้นใหม่ที่ อี พี นี้เลยละกัน เพราะว่า อี พี ที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกทุกคน ก็มีแค่พาราซอนะ เออสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาเริ่มต้นใหม่แบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่นชอบ อี พี ที่แล้วคือ map มันสวยมากนะทุกคน เราก็จะแบบชิวๆใช่ไหม โอเค อี พี นี้เราก็จะรีบเล่นกันนิดนึง อะไรทำได้ทำ <laughs> ผมก็จะไปที่บริเวณ อ่า ใกล้ๆแม่น้ำก่อนละกันนะ เก็บหงเก็บหินนี่ เก็บไป เก็บไป เก็บ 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 เจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยทำหอกแทงมันทีหลัง ก็แมปนี้ก็ผมเคยเล่นมาแล้วรอบนึงนะ ก็ค่อนข้างรู้ที่รู้ทางต่างๆนานาอยู่เยอะพอสมควร โอเคเราก็จะมาอัพสิ่งของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ โอเคแล้วก็อัพไปก่อนเนี่ย เวลเราถึงไหนแล้วก็อัพไปก่อนเลย แรกเริ่มเดิมทีถึงไหนอะไรยังไงอัพไป สำหรับ mod นี้เนี่ยผมก็ได้ไปศึกษามาบ้างแล้วนะ Cooking Pot เนี่ยต้องใช้ แล้วก็มีอะไรนะ เราเอาอานพาราซอมาก่อนเลย แล้วก็ของด้านบนเนี่ย โบล่านี่เป็นโบล่า infinity นะทุกคนครับอันเดียว คือใช้ได้ยาวๆนะ แล้วก็สำหรับไอ้แท่งสีเขียวๆเนี่ยมันเป็นที่ปักไฟนะทุกคน ที่ปักไฟอันนี้น่าจะเป็นยาฆ่าตัวตาย อันนี้แบบอารมณ์เหมือนมี artifact มาลงอ่ะ อ่ะ ก็จะปักไว้แล้วให้เรารู้ที่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพลงหรือเปล่าใช่ไหม อ่า น่าจะเป็นแผ่นเพลงนะ อันนี้ผมเคย craft ไปแล้ว มันก็จะมีแผ่นเสียงให้เราเลือกนะทุกคน โอเค ตอนนี้แต้มหมดแล้ว ก็ฟาร์มก่อนละกัน ตอนนี้อะไร craft ได้บ้างนะ ก็มีกระบอง แล้วก็อันนี้ โอเค ใส่ไว้ที่เลขนี้ เลขนี้ แล้วก็จะไปเดินหน้าขุดหินกันเลย อย่างรวดเร็วทันใจวัยรุ่นชอบ โอเค อันนี้ต้องใช้ อันนี้เอามาไฟชุด โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็สำหรับน้องๆที่ mod ยังไม่เกิดนะ อันนี้พี่ลองทำแล้วมันก็เกิดนะ อยากให้ลองย้าย map อ่า เริ่มต้นย้าย map เลย แล้วก็ดึง mod ที่แบบว่ายังไงอะลองดึง mod ออกก่อนนะ แล้วก็เล่น mod นี้เป็น mod เดียวก่อนนะทุกคนว่าไดโนเสาร์มันเกิดหรือเปล่า บางที mod มันอาจจะมีบางส่วนที่มันซ้อนทับกันนะ ตอนผมลอง test เนี่ยผมก็ดึง mod ทุกอย่างออกหมดเลย แล้วก็ลอง mod นี้ mod เดียว แล้วก็ค่อยมาลองใส่กลับคืนนะ แล้วก็ test อีกรอบหนึ่งว่า mod มันยังเกิดอยู่หรือเปล่านะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าใครยังเล่น map เก่าอยู่อย่างเงี้ย ก็ลองให้ใช้สูตรโกงเกมนะทุกคน แบบว่าฆ่าล้างไดโนเสาร์ทั้งหมดนะ แล้วก็ลองเอาดึง mod ที่ใช้ออกก่อนด้วยนะ อย่าลืม โอเค วิธีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า แต่ก็ลองไปลองทำดูนะทุกคน อันนี้ผมก็แก้แบบมั่วๆมานะ เออ แต่ก็นั่นแหละ แบบนี้มันก็ดีอย่างที่ว่าจริงๆแหละ โอเค ต่อยโดโด้ก่อน มีแม้กระทั่งโดโด้เนี่ย อะไรโดโด้โครงกระดูกอะทุกคน แบบโหดมาก เมื่อไหร่กูจะต่อยตายไปเนี่ย เดี๋ยวนึงนะ อัพ damage ก่อน damage ผมอัพมานิดเดียวเอง โอเค ผมก็จะอัพ damage ไปประมาณนี้เลยแล้วกันนะ นี่ผมก็ได้ลง mod เพิ่มมาเป็น upgrade station นะทุกคน เอาไว้อัพอาวุธ เพราะว่า mod นี้เนี่ย ลองไปเล่นมาแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟนะ จาก map ที่แล้ว โอ้โห บอกเลยว่าต้องใช้ rare flower เยอะมาก แล้วก็ลูกลูกดอกอะไรพวกนี้ craft ค่อนข้างยากนะทุกคน ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องอ่าอัปเกรดนะ อัปเกรดอาวุธของเราเพื่อให้มีค่าสลบที่เพิ่มมากขึ้นนะ แบบเป็นบูปินเขียวอะไรแบบนี้ให้มันเยอะๆขึ้นนะทุกคน โอเค หอกเล่มเดียวเราไม่น่าจะพอแต่ก็มาฟาร์มเวลก่อน กินเนื้อก่อนละกัน สากกระเบือยันเรือรบอ่ะบอกเลย <laughs> เมื่อกี้นะ ผมเป็นคนหนึ่งที่หาปุ่มไม่ค่อยเจอ ผมก็จะไล่มั่วแล้วแบบไล่ไล่ไล่ลูกไล่อย่างเดียว เออ ไป ก่อนอื่นเราก็ต้องฟาร์มก่อน หาเนื้อฟาร์มเท่าที่จะทำได้ ไปแทงไป โดโด ตัวเล็กตัวน้อย เป็นไงลื่นขึ้นไหมทุกคน โปรเจกต์ใหม่นี้ผมก็นั่นแหละนะ อย่างที่ผมบอกไป อี พี ที่แล้วผมก็ลบแล้วก็โหลดใหม่นะ มันก็เลยดูลื่นขึ้นนะ อ่า อยากให้น้องๆได้ดูแบบลื่นๆนะ ก็มีน้องหลายคนเหมือนกันถามมาว่าลบ mod ยังไง ลบ mod ก็คือเข้าไปที่ mod ของเรานะ แล้วก็กดยกเลิกเป็นสมาชิก แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าไฟล์ภายในอะไรยังไงมันจะลบออกหมดไหมนะ อ่า ผมก็เลยถอนการติดตั้งและติดตั้งใหม่เอา เออไวดีนะทุกคน โอเคขามาเยอะๆเลย โอ้โหยี่สิบห้าอันมันก็เยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักสามสี่อัน คือที่ผมไม่เอายี่สิบห้าอันไม่ใช่อะไรนะทุกคนมันหนักนะ โอเค อันนี้ผมก็ตื่นมาอัดแต่เช้าเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนบ่ายก็มีเรียนอีก ก็สู้ๆนะทุกคน อ่า ผมก็จะลงคลิปเป็น เอ่อ วันเว้นวัน เดี๋ยวนี้ก็วันเว้นวันนะ นอกจากว่าจะมีแบบอย่างอื่น แบบติดภารกิจไปทัศนศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็อาจจะแบบไม่ได้ลง ตอนนี้ผมก็ทำช่องอยู่ทั้งหมดสองช่องนะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้อีกทีหนึ่ง อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไง เกี่ยวกับการอ่านหนังสือนะ อ่า เล่าหนังสือเกี่ยวกับทางธุรกิจ ถ้าใครสนใจในเรื่องการธุรกิจ mindset การปรับตัวอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ โอเค ตอนนี้ตัวจากฟาร์มกูไปไหนหมดวะ เดี๋ยวนึงกินน้ำก่อน เออ แบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน แบบว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย พวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ย ค่อนข้างหาง่ายนะ บอกเลยว่าชิล แต่ผมจะเป็นนักล่าโดโด <laughs> โดโดเยอะเราก็ล่าดิ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว ไหน อ๋อ ผมวางที่เลขหก โอเค เราก็จะตั้งหลักปักฐานกันอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่าตรงนี้เป็นตรงที่ปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับมอดนี้เนี่ยที่ผมลองโหลดมาเล่นเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะแบ่งโซนการเกิดของไดโนเสาร์นะ เพื่อที่จะให้เราแบบมีพื้นที่ในการอยู่อย่างสบายใจนะทุกคน เพราะว่าโอ้โหไดโนเสาร์มอดนี้ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ ถ้ามันเกิดทุกพื้นที่ขึ้นมาเนี่ยเราคงได้แบบตายทุกคน เออ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ไดโนเสาร์มอดไม่เกิด ก็ถือว่า เออ ให้เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนใหญ่โซนเริ่มต้นไดโนเสาร์จะไม่เกิดนะทุกคน ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบทำมาห่วงเรามากกว่านะ จริงๆ แต่ว่าแบบที่เลี้ยงมันไม่มีทะเลทรายไง แล้วแบบไดโนเสาร์ส่วนใหญ่มันก็เกิดที่ทะเลทรายกันนะ พวกไวเวิร์นหมาป่า แมมมอสอย่างเงี้ย <laughs> งงเหมือนกันนะมอดนี้แมมมอสไปเกิดทะเลทราย แต่ก็ดีแล้วนะที่เกิด เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆผมก็จะจับให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอ้โหเท่มาก สำหรับใครที่เคยเล่นมอดนี้แล้วก็แนะนำด้วยนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ช่วย โอ้ยอยากจะคายลิ้นทิ้ง ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถมาดูนาย MAOMAEW GAMER ได้นะ อ่า โอเค เราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างคล่องแคล่วว่องไวนิดนึงนะทุกคน <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลยนะ จริงๆ ไม่ค่อยรีบเลย โอเค ไปเตียงกี่อันเตียงหนึ่ง อาหนึ่ง <laughs> บอกเลยกูครบครัน อันนี้หนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกนะ รองเท้า โอเค ตั้งหลักปักฐานก่อน ก่อนอื่นผมก็จะเผาเหล็กก่อนแล้วกัน นี่ ตั้งเป็นฟาวเดชั่นเพื่อจะได้ตั้งเตาเผาเหล็กได้นะ อ้าว บ้าเอ้ย บางอันก็ตั้งไม่ได้กู บ้านทรงอะไรของกูวะเนี่ย งงเหมือนกัน เออ ก็ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเอาเอาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งวะ บ้านทรงมันแปลกเกินไปนะ โอเค เตาเผาเหล็กก็อยู่ตรงไหน อันนี้ก็คราฟไว้ stimulant ฮะ แล้วก็ธนูนี่ก็จำเป็นนะทุกคน โอเค ผมก็จะ craft engram ทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วกัน นี่ craft เอาเวลที่เราไหวนะ อันนี้ก็เป็นพวกชุดเกราะหนังนะทุกคน โอเค ส่วนอ่านต่างๆ ผมก็จะยังไม่ craft แล้วกัน แล้วก็นี่ พวกนี้เอามาให้หมดเลย รางอาหารยังไม่ต้อง อันนี้ธนูต้องใช้ อันนี้เรายังไม่ได้ไปเข้าแดนหนาว แดนหนาวเราก็ยังไม่ต้องเอาก็ได้นะทุกคน มี speed costume บอกเลยว่าจำเป็น แล้วก็อาหอกพิษ นี่นี่หอกพิษ แล้วพวกธนูพวกนี้นี่เรายัง craft ไม่ได้หรอกนะ ที่จริงอ่ะ ก็ยังไม่ต้องไป craft ก็ได้นะ โอเค ผมก็จะอัพมาพอที่จะเผาเหล็กได้นะทุกคน เตาเผาเหล็กอยู่ไหน เตาเผาเหล็กตรงนี้ก็ขาดหนังนะ พูดไม่ชัดแล้ว พูดไม่ชัดแล้ว เพิ่งตื่นนะน้องๆ โอเค มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ บ้านเป็นบ้านไฟเบอร์ คือคงไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอกแถวนี้เออแล้วก็แถวนี้มีเหล็กด้วย บอกเลยเป็นจุดเกิดที่แบบ very good นะทุกคน very good เลยอะ โอ้โห สุดยอดไปเลย เอาตรงนี้ทำไมไม่ได้วะ ต่ำเกินไปอ่ะ อันนึงเด็ดไฟเบอร์ก่อน มันรบกวนลูกตาของผม โอเค เด็ดไป เด็ดไป อันนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์ที่เด็ดง่ายนะ <laughs> ไม่เหมือนแบบที่แล้ว แม่งเอ้ย ไฟเบอร์ถู ทุย แม่งเอ้ย ไฟเบอร์สูงท่วมหัว โอ้โห ใครจะไปเด็ดได้กัน โอเค มัน มันตั้งไม่ได้ ผมก็จะตั้งแบบ ยังไง ให้มันต่ำๆกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยแล้วกัน เออ บ้านเราก็จะแปลกๆนิดนึงนะทุกคน โอเค นี่ เวลาลงมันก็จะแบบรู้สึกวืบๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะคราฟเป็นเตาเผามาก่อนเลยแล้วกันนะ อันนี้สองอัน เตาเผานี่ได้กี่อันวะ ได้สามอัน ขาดอะไร เหมือนจะขาดหินนะ เตาเผานี่ผมก็จะพยายามคราฟให้ได้แปดอันแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราแบ่งหินแบ่งอะไรพวกนี้นะ แบ่งสามรอบอะ เออ มันก็จะได้แปดพอดีนะ โอเค เริ่มต้นชีวิตกันอย่างว่องไว <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ จริงๆต้องขอโทษน้องๆด้วยนะ แบบไม่ได้พาไปทัวร์ชมแมป ก็ไว้เดี๋ยว ค่อยพาไปทีหลังแล้วกันนะทุกคน อ่ะ หนังหมดว่ะกูเสือกไปค้า cooking pot ซะได้ โอเค ไปแล้วก็ตั้งวางอุปกรณ์กัน เออ อันนี้คงไม่ต้องวางข้างบนหรอกมั้ง มันวางข้างล่างก็ได้ วางตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโซนเตาเผาของผม เราก็จะตั้งเรียงรายกันทั้งหมดแปดเตานะ บอกเลยใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วทันใจวัยรุ่นชอบ คืออยากไปจับไดโนเสาร์เลย แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมจะทำอะไรนะ อ๋อ ผมจะไปหาหนัง โอเค เพราะว่าหนังเราหมดนะ อ่า แล้วก็ทำอะไรต่อ หาหนัง แล้วก็หาเลข โอเค คือตรงนี้ <laughs> ผมแบบเป็นนักล่าโดโด้ไง ก็ล่าโดโด้ไปสักเกี้ยงเลยนะทุกคน เฮ้ย นี่ไงยังพอเหลือเศษซากให้เรา มีอีกไหม ไม่เกิดแล้วเหรอ <laughs> โดโด้มันคงบอกว่าเกิดมาก็ตายกูจะเกิดมาทำไมเสียชาติเกิด <laughs> ไอเต่าอันนี้เราจะฆ่าไหวปะวะ แทงไปที่หัว แทงไปที่หัว เออ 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 เหมือนเราจะได้เปรียบนะ นี่ เราก็แทงมัน มันก็แทงเรา โหแต่เต่านี่แม่งฆ่ายาก กูไม่ฆ่ามึงแหละไอเวน ฆ่ายากเกิน ไม่ได้ฆ่ายากหรอก แต่มันเสียเวลานะทุกคน ไว้เดี๋ยวเราค่อยจับไดโนเสาร์แบบว่าทุ่นแรงมาฆ่าดีกว่า เมื่อกี้นี้เหมือนมีตัวจะมากัดผม เอ้ย ตัวขโมยของ มึงขโมยอะไรกูไป เอ้ย มึงขโมยถุง ถุงมืออะไรกูไปเนี่ย เอ้ย อื้อหือ ไม่มีนกขโมยของ แต่สึกมีไอ้ตัววิ่ง วิ่งปล้นฉกราวอะไรทั้งหลายนี่ มันมาวิ่งปล้นเราแบบนี้ทำได้ยังไง โอ้ เต่าตัวนี้มันยังไม่เลิกแค้นผมเลยทุกคน โอเค เหล็กก้อนใหญ่ผมก็ยังไม่ขุดนะ ขอขุดเหล็กแม่ไอหินแม่น้ำก่อนแล้วกันได้ไหม เพราะว่าเสียดายไงอยากเอา pickaxe เหล็กมาขุด แต่ก็ขุดสักก้อนหนึ่งแล้วกันไป ได้ครับ โอเค มันก็จะได้น้อยนะทุกคนนะใช้แบบ pickaxe อันนี้ขุดอะปกติถ้าใช้ pickaxe เหล็กอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นร้อยเลย โอเค ตอนนี้ค่าอะไรขึ้นมั้ง น้องๆก็อาจจะตามไม่ทันนะ ก็เร็วนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มย้อนหลังให้นะ อ่า โอเค สักหกร้อย แล้วก็เลือด ไป แล้วก็สร้างเตาเผากันต่อเลย เมื่อกี้สามเตาเลยใช่ไหม อันนี้ได้อีกสามเป็นหก หก เจ็ด แปด ขาดอีกสอง ขาดอะไรวะ หนึ่งนะ เหมือนจะขาดเป็นหนังอีกแล้ว โอ้โห ไม่พ้นที่เราจะต้องไอ้นี่หนังจริงๆนะเนี่ย หาหนังก่อนนะทุกคน โอ้ ไม่มีข้าวกินวะ กินเบอร์รี่ก่อน เบอร์รี่ นี่มีเบอร์รี่ม่วง เบอร์รี่แดง ระหว่างเปิดคลิปผมก็ฟาร์มเบอร์รี่มาเยอะพอสมควรนะ อ่า ก็ได้กินกัน โอเค เริ่มเดินไกลขึ้น หาสัตว์ที่จะฆ่าได้ อ่า ตรงนี้มีพาราซอนะทุกคน ผมก็จะจับมันก่อนเลยแล้วกัน อ่า ไป โอ้ย เวลร้อยด้วยว่ะ โชว์ อ๋ออันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตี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 น่าจะล่วงเพราะว่า damage ผมค่อนข้างแรงนะถ้าเราอยากให้ค่าสลบเริ่มต้นของเราที่ทำได้เยอะเนี่ยเราก็ต้อง up speed เอ้ยไม่ใช่ up speed ดิ up damage นะทุกคน speed มันไม่ใช่โอ้พูดผิดพูดถูกไปหมดนะ โอเคก็ให้เมโจไปเมโจให้สัตว์ชอบกินอร่อย อ่าได้แล้วได้แล้วอันนี้ลืมใส่ โอเค อัพเลือดต่อเลย ยาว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  ตอนนี้เราก็ได้พาราซอสายโหดมาแล้วนะนี่นี่นี่โดโด อาหารมื้อแรกของมนุษยชาติ อาหารมื้อแรกของมนุษยชาตินะทุกคนโดโด แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนี่นี่นี่อาหารมื้อแรกเอ้า โอพาราซอขัดขวาง เดี๋ยวนึงนะเราต้องทำภารกิจช่วยพาราซอแล้วก่อน โอเคเออติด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  ติดนิดนึงติดนิดนึง โอเคตัวนี้เวลร้อยนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ไป มาถึงก็ฟาร์มก่อนเลย โอเค พอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมีเหล็กใช้สักนิดนึงนะตัวบินได้อะไรอย่างนี้ผมก็จะ ย้ายอ่ะย้ายที่มั่นนะ <laughs> ไปอยู่ที่อื่น ให้มันใกล้ๆกับจะเรียกว่าไงใกล้ๆกับไดโนเสาร์ที่มันโหดกว่านี้หน่อยนะ ถึงจะได้จับมาใช้งานนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน เออ ขอโทษจริงๆนะทุกคนไม่ได้พาเที่ยวเลยนะแหม เดี๋ยวไว้วันหลังนะไว้วันหลังเดี๋ยวพาเที่ยวบอกเลยสัตว์หมอดนี้เดี๋ยวผมจะพาชมนะทุกคน ว่ามันแบบว่าโหดและเท่ขนาดไหนแค่บอสนี่ก็กินขาดแล้วนะ โอเค เตาเผาถ้าสมมุติว่าเราทำได้ไม่หลายเตาก็เอาเท่าที่ใช้ได้ไปก่อนแล้วกันนะ ไปกี่เตากี่เตาก็เอาไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ได้สามสี่ห้าหก สี่ ห้า หกโอเคประมาณนี้ ไหนได้เนื้อมากินบ้างยัง ได้มาแล้วเนื้อผมก็จะชอบวางไว้ที่เลขเก้านะไม่รู้เป็นไร งงใจตัวเองเหมือนกัน โอเคเตียงอยู่มุมนี้ไป แล้วก็ต้องมีอะไรอีกนะ อ๋อ เตาแรกแล้วก็จะคราฟเอ้ยเผาเผาเผาไม่ใช่ครับ เผาเหล็กก่อนเลย โอเคเผาช่วยเผาสองเตาพอขี้เกียจแยกเยอะ ไป อันนี้ก็วาง ตืบ ตืบ โอเคประมาณนี้แล้วเราก็จะทำการไปฟาร์มเบอร์รี่ไว้รอก่อนเลยนะทุกคน อันนี้เนื้อเนื้อมันยังเน่าไม่เยอะผมก็จะยังไม่แยกแล้วกัน คือสำหรับหมอนนี้เราต้องปลูกผักด้วยนะ อ่า เพราะว่าผักเนี่ยเราก็ต้องใช้ในการทำอาหารน่ะ เออ อาหารให้สัตว์หมอดกินนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาจับไอดอนกันดีกว่า เพื่อจะได้ไปหาทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆ เออ เราจะเอานู่นๆๆผมเจอแล้วตัวหนึ่ง ขอเอาเป็นเวลเยอะๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ก็ฆ่าไปด้วยเลย เออ ลงมาแทะหนังก่อน ไป เอ้า ยังมีอยู่นะเนี่ย ไอ้นกขโมยของ นึกว่าจะไม่เจออีกแล้วเนี่ย อันนี้เวลเท่าไหร่ มันยังไม่ลงว่ะ สงสัยเราต้องสั่งให้มันลง เอ้ย อยู่ไหน นี่ใช้คำสั่ง <laughs> คำสั่งโบล่า ผมยังชอบเลยโบล่าที่แบบว่ามันไม่หมดเนี่ย นะเรามาดูกันว่าเราจะใช้กี่อันนะ โบล่าที่ไม่มีวันหมด เมื่อกี้สอง สาม เอ้ย เฉียดไปนิดนึง โอ้โห ไม่โดนเลยสี่ ต้องต้องเผื่อเหลือ เผื่อเหลือ ห้า ต้องเผื่อเหลือเยอะๆ เผื่อเหลือเยอะๆ เราจะหันไปทางไหน ทางนี้ นี่ เอ้ย ไม่โดนมาแม่งเลย ไม่เป็นไร มันคงไม่ลงแล้วแหละ <laughs> ดูจากตรง มีตัวอื่นป่าวะ แถวนี้มันก็น่าจะมีไอดอนมั่งแหละ มันคงไม่มีตัวเดียวหรอกมั้ง อ่า สัตว์ป่าค่อนข้างเงียบนะทุกคน สงสัยมันเป็นโซนที่แบบไม่อันตราย ไม่อันตรายอ่ะ เฮ้ย นี่ไงมันลงแล้วมันลงแล้ว โอเค เออ ลงแล้ว เวลกำลังดีเลย เวลเท่าไหร่วะ ยี่สิบห้า อ้าว นึกว่าห้าห้า ยี่สิบห้านี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่เราจะขี่เจ้าดอนตัวนี้เพื่อไปหาตัวอื่นแล้วกัน โอเค ก็ใส่อะไรวะ ลืม ใส่เนื้อ แบ่งเนื้อใส่ให้ไปสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคน โอเค เนื้อที่เหลืออีกประมาณสามนาทีผมก็จะแบ่งให้หมดเลยนะ อ่า เหลืออีกไหม เพื่อทำเป็นเนื้อเน่านะ ตอนนี้เรายังไม่มีเครื่องทำเนื้อเน่า แล้วก็แบ่งเนื้อแบบนี้ไปก่อน <laughs> วิธีโบราณโบราณ น้องๆอาจจะงงว่าทำไมพี่ใช้วิธีโบราณจังอะไรเงี้ย แบบสมัยการก่อนเลยนะ โอเค stamina เยอะแล้ว น้ำหนักเยอะแล้ว speed ก็พอได้ โอเค มา มาฆ่าเต่ากันดีกว่า เอ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ เต่านี้ก็ต้องลงมาเก็บเองนะทุกคน เอ้า ไอลืมไป ไอ้นี่เต็มนี่หว่า เนื้อเต็ม เนื้อเต็มมันก็จะยังไงเวลาเราฟาร์มไดโนเสาร์มันก็จะไม่ได้ของนะ อ่า เนื้อมันเต็ม เนื้อมันเต็ม พื้นที่มันเต็มนะ พื้นที่กระเป๋าเต็ม โอเค เราก็หาเต่าตัวต่อไปกันเลย เต่าตัวต่อไป อ่ะ อยู่นี่ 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 แถวนี้ค่อนข้างที่จะมีเต่าเยอะอยู่นะ จริงๆ ติดทะเลไง ไอ้นกขโมยของ เฮ้ย มึงขโมยแรงหนาวะ เออ ขโมยกูจัง โอเค ได้มาหกสิบเจ็ดอัน เหมือนว่าต้องใช้เท่าไหร่นั้นในการทำอานของเจ้าดอน ประมาณเจ็ดสิบห้าหรือห้าสิบอันนี่แหละผมลืมไปแล้ว เอาฟื้นแล้วนะทุกคน โอเค ฟื้นแล้ว ก็มาหาอานใส่กันเลยดีกว่า อานมันก็จะใช้คีตินเคราตินเจ็ดสิบห้านะ โอเค ก็ยังไม่พอ เราก็ต้องไปหาเต่ามาเพิ่มอีก โอเค ผมเหมือนผมจะเจอแล้วนะ ใช่เต่าหรือเปล่า เต่าหรือนก เอานกนกนก โอ้โห แถวนี้สาหร่ายเยอะมากดูสิ อันนั้นคือต้นสาหร่ายทั้งนั้นเลยนะทุกคน เออ แล้วแมปเนี้ยผมเคยเจอนะ มันแบบว่ามันบั๊กปลาหมึกนะ อ่า ปลาหมึกแม่งชอบมาเกยตื้นเกิดเต็มไปหมดเลย โอเค สับ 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 อ่า เท่านี้ก็น่าจะได้ครบแล้ว ไป แล้วก็คราฟอาร์และขี่ไอดอนกันดีกว่า เอ้ย เจอไอดอนอีกตัวหนึ่ง เจอไอดอนอีกตัวหนึ่งทุกคน บอกเลย หาไอดอนที่แข็งแรงเข้าไว้ <laughs> ผมบอกในแค่นี้เลยถ้าอยากจะไปไหนไกลๆนะ หาตัวที่มันแข็งแรงแข็งแรง ฟึบฟับฟึบฟับหน่อยนะ อ่า มันจะได้พิ้วๆ โอเค อันนี้เมื่อกี้มีหกใช่ไหม เจ็ด แปด โอเค ครบละ อ่า เราก็ยังไม่มีกล้องสองนะ จริงๆ เดี๋ยวเราค่อยขี่ไอดอนมาแล้วกัน ตอนนี้มันน่าจะยังตามเราอยู่หรือเปล่า เอ้าไม่ตามเหรอ ปกติเวลาไดโนเสาร์มันเกิดมันก็จะตามเราไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ มันไม่ตาม ไม่รู้เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆมาแล้วกัน เอ้ย ทำไมเองไม่ตามวะ ฮะ อาการมันเป็นยังไงไหนบอกพ่อสิ โห เลือดให้มาน้อยมาก โห น้อยกว่าเลือดก็คือน้ำหนัก โคตรน้อย เองจะรับน้ำหนักพ่อไหวไหมเนี่ย น้ำหนักพ่อเยอะมากเลยนะ เกือบ เกือบเต็ม บอกให้แค่นี้ว่าเกือบเต็ม โอเค ไหนดูดิ มีดอนตัวไหนมั่ง ไปใกล้มันจะเห็นปะวะ มองไม่เห็นนะทุกคน เออ มันก็จะมืดแล้ว ดูตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้านแล้วกัน ป่านนี้เหล็กน่าจะเผาได้แล้ว โอเค ตัวนี้เวลสี่ห้า เออ ยังไม่เอาแล้วกัน ไปเดี๋ยวค่อยมา โอเคครับทุกคนผมก็จะกลับบ้านนะ ไว้เราก็เจอกันตอนเช้าเลยดีกว่านะ เพื่อความรวดเร็ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะ อ่า เรามาฟาร์มเหล็กเลยดีกว่า อ่าไป ฟาร์มเหล็กไป เป็นไง ก้อนหนึ่งได้เยอะมากเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว โห เยอะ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  มันก็แล้วแต่การปรับของแต่ละเซิร์ฟ เอ้ย ไม่ใช่แต่ละเซิร์ฟดิ การปรับของแต่ละคนด้วยนะ อ่า อันนี้ผมปรับมาคูณสิบหรือคูณห้านี่แหละ ผมลืมไปแล้ว มันก็จะได้ค่อนข้างเยอะหน่อย ก้อนนี้มันมันขึ้นยากอย่างวะ กูจะเอาเหล็กก้อนหนึ่งกูต้องแบบพยายามขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห ไปเอาก้อนอื่นดีกว่าทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เจอพาราซออีกตัวหนึ่ง แต่พาราซอเนี่ยผมชอบจับตัวเดียวมากกว่านะ เพราะว่าตัวเดียวนี่ก็ครอบคลุมแล้วนะ จริงๆ โอ้โห เหล็ก เหล็กต้องเล่นท่ายากไปอยู่ข้างบนนั้นด้วยเหรอวะ งงใจเหล็กนะทุกคน เออ ตั้งอยู่ดีๆไม่ชอบนะ ชอบแบบอยู่ท่ายากๆ นี่ เหล็กเยอะมาก โอเค ไปแล้วก็จะไปเผาเหล็กกันเลยนะทุกคน บอกเลยว่าอาจจะได้เยอะหน่อย เฮ้ย อันนี้ไอ้นกตัวนั้นที่ว่าที่ผมฆ่าไว้เมื่อคืน ผมเป็นพวกที่ชอบฆ่านกนะ เออ ไอ้นกขโมยของเนี่ยชอบฆ่าเป็นพิเศษเลยแบบชอบชอบจริงๆ ชอบฆ่านกขโมยของ เออ ไม่รู้เป็นไร คือแบบมีความแค้นฝังใจนะ เพราะว่ามันนะชอบขโมยของเรานะทุกคน บางทีอย่างเงี้ย ผมกำลังจะไปจับไดโนเสาร์อย่างเงี้ย แม่งเอ้ยขโมยอาหารไดโนเสาร์กูไป สภาพแล้วเราจะทำไงล่ะ เออ เราก็ต้องไปไล่นกตัวนั้นมาดิ แบบเอาของกูคืนมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเค ผมก็แบ่งได้แปดก้อน ไม้เหรอ ไม่มีไม้ว่ะ ขุดไม้ก่อน แถวนี้บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สุดชิล มีทุกอย่างให้เราเพียบพร้อมแล้ว เออ ผมว่านะ ถ้าจะให้ผมแนะนำแมปไหนที่ควรเล่นนะ แบบแมปเริ่มต้นเริ่มต้นนะนะ ผมว่าแมปนี้แหละ มีครบทุกสภาพอากาศไม่พอนะทุกคน ยังมีแบบว่าแร่ธาตุต่างๆอะไรมากมายนะ แล้วแมปมันก็ไม่ค่อยผาดโผนนะ ผมว่า แมปมันก็เป็นแมปกว้างๆ แบนๆ ใหญ่ๆ มีภูเขาบ้างเล็กน้อย ไม่ค่อยมีหุบเหวอะไรลอยฟ้าลอยอากาศมากมาย ก็ถือว่าเป็นแมปที่ดีนะ ดี แต่พื้นที่สร้างบ้านที่แนะนำนี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่เจอจุดที่ถูกใจเหมือนกัน โอเค เผาไป อี พี นี้เราก็จะมาเริ่มต้นชีวิตแบบรวดเร็วให้ทุกคนดูกันนะครับ อ่า ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายหรอกนะ ผมว่าก็เล่นมาประมาณแค่เท่าไหร่นะ แปดร้อยชั่วโมง บางคนนี่เล่นเยอะกว่าผมอีก แต่ผมก็แนะนำเท่าที่ผมแนะนำได้นะ โอเค อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกนะ อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ผมก็อยากช่วยให้ทุกคนได้มีความรู้ Ark เพิ่มขึ้นนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคครับทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็คงน่าต้องจบกันแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคน ผมก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับ อ่า แมปก่อนหน้านี้นะ ที่แบบเล่นไปแล้วไม่ได้เล่นต่อนะครับ ก็คือผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นมอดของไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ให้มันหลากหลายขึ้นนะ ชนิดหลากหลาย อ่า ได้เปิดหูเปิดตากับมอดนี้มากขึ้นนะ แล้วก็ ผมก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ไม่ได้เล่นแมปที่แล้วต่อนะ อ่า สาเหตุที่บอกไปข้างต้นนะครับผมก็คือแมปนี้เนี่ยพื้นที่อะไรแบบนี้มันหลากหลายกว่านะ แล้วก็ไดโนเสาร์มันเกิดเยอะกว่าด้วย ผมเลยย้ายมาแมปนี้นะ ส่วนแมปที่แล้วก็ถือว่าเราไปผจญภัยกันเปิดหูเปิดตากับแมปใหม่นะทุกคน โอเค แมปนู้นก็เป็นแมปที่สวยงามมากเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ